สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแอบถ่ายน้องนักปราชญ์กันนะคะไปไปไปเดี๋ยวเราจะไปแอบกันนะคะ
เอ้ามีคนหยุดได้
เฮ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยทุกคนไอตัวเนี่ยมีคนอยู่ข้างหลังเราก็คือซึ่งไอตัวนี้นะคะเออเราไปตั้งเราไปเริ่มกันไม่ใช่การตั้งเงิน ไปน้องนักปราชญ์กันเราจะไปตั้งกล้องกันนะคะไปตั้งกล้องหรือเปล่า
จับจี้หรือเปล่า
ไปไปไปตั้งกล้องกันดีกว่าไปเร็วให้ให้น้องไปเฮ้ย วันนี้เราจะไปตั้งกล้อง
อาจารย์จี้ลูกบ่าว
โอเคนะคะเราจะมาตั้งกล้องให้ แอบตั้งกล้องหรือเปล่าคะ
ใช่
โอเคเราไปแอบตั้งกล้องเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไป เดินไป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  โอเคนะคะเราจะแอบตั้งกล้องตรงไหนกันนะ
ตั้งกล้องเลยตั้งกล้อง
มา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 ค่ะมามามาตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง
ไม่มันไม่เนียนมันไม่เนียนนี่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 
นี่ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
เนียนเนียนเนียน แอบแอบ นี่นี่
โอเคเดี๋ยวไปดูให้นะเดี๋ยวไปดูให้ด้านหลัง โอเคทุกคน
โอเคค่ะ
เนียนหรือเปล่า
เนียนมากเลยค่ะ เนียนมาก อยู่ว่าถ่ายคลิปไหมดีว่านะ